อันนี้ หิมะตกหนามากนะคะ มาอยู่ที่พระราชวังเก่า พระราชวังของสวีเดน นะคะพระราชวังเก่าที่เราก็วัดพระแก้วเนี่ยคนมาเยอะมากวันนี้ไปดูบรรยากาศรอบๆตรงนี้ในพระราชวังแล้วก็จะมีท่าเรือนะ จะมีท่าเรือ หิมะตกหนามากๆตกหน้าแดงหมดเลย-20 องศานะวันนี้ ดูรถ ให้เพื่อนๆดูรถ นี่นะคะทั้งรถทั้งเรือ หิมะ นี่เดินคลายหนาว รอรถมารับ6 โมงเย็นตอนนี้ 3 โมงครึ่ง 3 โมงครึ่งตอนเย็นนะ จะเดินไปเรื่อยๆให้เหงื่อออก กลางหิมะ ถ่ายสถานที่ไปเรื่อยๆนะคะฝากเพื่อนๆรับชมกันนะคะนี่นะคะ เรือสมัยโบราณนะตรงนี้จะเป็นท่าเรือของพระราชวังเก่า ของสต๊อกโฮล์มของสวีเดนนะ เนี่ยฝั่งโน้นก็เป็นพระราชวังหมดเลยนะคะนะ พระราชวังหมดเลยแล้วเขาก็จะมีน้ำ เป็น lake ที่นี่เขาเรียก lake ท่าเรือแหละสมัยก่อน พระเจ้าแผ่นดินออกรบ เขาก็จะไปทางเรือสวีเดน เขามีชื่อว่าสวีดิชไวกิ้ง นั่นน่ะ เดินเล่นไปเรื่อยๆรอรถมารับนั่นนะคะ วังพระราชวังตัวเนี้ยที่เห็นสูงๆน่ะ นะที่คนเดินเยอะๆน่ะ ตัวนั้นนะที่เก็บมงกุฎเก็บดาบ ของพระเจ้าแผ่นดินสมัยโบราณนะ เข้าไปดูมาแล้วมงกุฎจริงนะเห็นไหม ท่านก็ทรงม้าเหมือนร.5ทรงม้าเรานั่นแหละ นี่นะ หิมะตกหนามาก พาเพื่อนๆเดินดู หนาวมากแต่พอวันหิมะ ถ้าก่อนหิมะตกเนี่ย จะหนาวมากๆตอนที่น้ำแข็งเป็นน้ำแข็งนะคะน้ำค้างเป็นน้ำแข็งช่วงนั้นหนาวมากแต่ถ้าหิมะปุยหิมะแบบวันเนี้ย จะไม่ค่อยหนาวเท่าไหร่ความหนาวจะลดลง ถ้าปุยหิมะเอานะคะ ปุยหิมะตกเลย ฝนหิมะลงเนี่ย ความหนาวจะลดลงจะพอทนได้เดินให้เหงื่อออก ความร้อนก็จะ ช่วยเราได้ ร่างกายก็จะสร้างความอุ่นขึ้นมานะ เราเดินไปดูท่าเรือ นี่ก็พระบรมรูปนะคะ เจ้าสมัยโบราณนะ พระบรมรูปอันนี้เรือสมัยโบราณนะเขาจะมีปล่องไฟทำความอุ่นแต่ตอนนี้เขาทำเป็นภัตตาคารละ เรือเนี่ยทำเป็นภัตตาคาร นี่นะคะเรือโบราณเขาก็จะทำเป็นภัตตาคาร คน ต้องรอเข้าคิวเลยนะ จะไปทานอาหารบนเรือเนี่ยคนจะรอเข้าคิวกันเยอะเลย ทัวร์ ticket เขาก็จะมีทัวร์ทางเรือด้วยนะ นั่นน่ะเขาขายตั๋วทางเรือนะ tour ticket สมมติล่องเรือไปเขาก็จะพาไปชม ช่วงหิมะ ช่วงน้ำยังไม่เป็นน้ำแข็งอ่ะก็จะไปชมได้นะ อันนี้ชมพระราชวัง นี่นะคะคนก็จะมาชมทั้งวันตอนนี้บ่าย 3:30 มืด ไม่มีแสงอาทิตย์ถ้าหิมะตกเนี่ย จะไม่มีแสงอาทิตย์บนท้องฟ้าดูนะเลยก็จะมืดด้วยหิมะเขาก็จะตกมาเหมือนฝนเลย ช่วงนี้เบาหน่อยนะเมื่อกี้ตกแรงมาก ตกมาเหมือนฝนน่ะปุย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 ลงมาเลยก็จะทับถมทับถมกัน เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะ หน้าตาแดงหมดเลย อยู่กลางหิมะหน้าแดงหมดเลย ค่ะขอจบคลิปนี้แค่นี้เจอกันคลิปใหม่นะคะ สวัสดีค่ะขอบคุณเพื่อนๆมากเลยนะคะ ที่ดูโฆษณาดูช่องนะคะ ขอบคุณมากๆเลยพี่ปานจะมีคลิปที่ดีมีสาระประโยชน์ออกมาทุกๆวันนะคะสั่น สั่นมากเลยต้องมีถุงมือแต่อีกมือหนึ่งอะ เอาไว้จับโทรศัพท์ <laughs> เดี๋ยวใส่ถุงมือก่อนเดี๋ยวเจอกันคลิปใหม่นะคะขอบคุณค่ะ